ไม่วะ <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนัสGameming อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญา ผมจะมาสอนลงเกม GTA SAN มือถือตามสัญญาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้ท่านผู้ชมต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับในการโหลด แป๊บนึงผมขอโหลด จี ที เอ อันที่ผมเคยโหลดกัน ถ้าท่านผู้ชมได้มาแล้วก็ถ้าท่านแต่ผมย้ำนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เออท่านผู้ชมต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับ แอป แซด เอ แอป แซด เอ ก่อน ท่านผู้ชมโหลดมาแล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วก็หา แล้วก็กดมาที่คำว่า ดาว D O W N L O A D เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หาไฟล์นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้นะครับ แล้วก็กดอันที่สองเลยครับ แล้วก็รอสักพักครับ มันจะแตกไฟล์ให้เรานะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นาน โอเคครับ เสร็จแล้ว ท่านผู้ชมก็เข้ามานี่เลยครับ จี ที เอ อันนี้นะฮะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมโหลดอันนี้ก่อนนะครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัวอันเนี้ยครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปอันนี้นะครับ แล้วก็กดอันแรก แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ โปรดสังเกตด้วยนะครับว่าเมมเต็มไหม ถ้าเมมเต็มมันก็จะโหลดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ กดเสร็จสิ้น แล้วเราก็ย้าย com dot rockstar game เลยนะครับ กด cut cut ครับ ก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ แล้วก็มาที่ Android นะครับ แล้วก็กดที่ Data แล้วก็กดไออันนี้เลยครับ ตรงนี้อันสีเขียว นี่นะครับ มันก็จะลงให้เราแล้วนี่ มาเลยนะครับ เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน นี่ ท่านผู้ชม เอา นี่ครับ กดเข้าไปเลย ได้แน่นอนครับท่านท่านผู้ชม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  แล้วก็กดสตาร์ทเกมเลยครับ จี ที เอ SAN นะครับ ท่านผู้ชมไม่ใช่ จี ที เอ V นะ นี่นะครับ ก็จะตัดเข้ามาฉาก ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะรอดูหรือไม่รอดูก็ได้ถ้าท่านผู้ชมไม่รอตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเล่นได้ครับ นี่ เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าท่านผู้ชมเล่นไม่ได้ก็เมมเต็มนั่นแหละครับ นี่นะครับ นี่ งอ สุดยอด ส่วนถ้า อยากให้ผมสอนลงมอด จี ที เอ ก็ ขอคลิปนี้ สิบไลค์ครับ เอ้ย ขอ ห้าไลค์พอครับ ถ้าห้าไลค์ผมจะสอนลงมอด หรือจะไปดูช่องอื่นสอนลงก็ได้ครับ นี่แหละครับ มันก็จะเล่นได้สบายหรือซีโบเลยครับ โอเค ผมขอกดออกมาก่อน โอเค นี่นะครับ ก็ แค่นี้แหละครับ มันอาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ลงอะไรไว้เยอะเกินไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ผมสอนลงมอด คลิปนี้ขอห้าไลค์ครับ ผมไปแล้วครับ บาย